ไปติดตามสถานการณ์ การติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันของภาคเหนือทั้ง 8 จังหวัดนะคะ ภาคเหนือตอนบนกันก่อนว่า วันนี้เนี่ยมีรายงานผู้ติดเชื้ออย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวน 93 รายค่ะจำนวนผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 27,859 ราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเชียงรายค่ะขออภัย 9 รายนะคะ พบผู้ติดเชื้อตอนนี้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 5,571 ราย จังหวัดลำพูนพบผู้ป่วย 30 รายค่ะ มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 4,516 ราย จังหวัดลำปาง 21 รายค่ะ สะสมอยู่ที่ 3,054 ราย จังหวัดแพร่ มีผู้ป่วย 3 รายนะคะ ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 2,034 ราย จังหวัดน่าน 6 รายค่ะ ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 2,866 ราย จังหวัดพะเยา 1 ราย ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 2,677 ราย และจังหวัดแม่ฮ่องสอน 30 รายค่ะ ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 2,961 รายด้วยกันค่ะ
นี่คือสถานการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ